ติดกันยาวครับพี่น้องรถไฟยางรั่วเพิ่งเคยเจอที่นี่สถานีลาดกระบังไปไม่ได้รถไฟยางรั่ว ตกลางอยู่ที่สถานีหวัวตะเข้ครับหัวตะเข้พระจอมเกล้ากา,าหนาลีเลี่ยงเส้นเทคโนโนะครับ